หนูทำเป็นไหมล่ะคะ
มันก็มีบอกอยู่นะ
ไหน
อือหือ คิว อาร์ code อีกแล้ว
หนูอ่านโจทย์สิ
อ่านแล้วค่ะ อาชี้แจง อ่านเวลา ช่วงกลางวันและเติมคำตอบ แม่ เข็มยาวหรือเข็มสั้นเขาต้องเรียกว่านาทีอะ ฮะ
เข็ม ยาว
เข็มยาวเขาเรียกว่านาที
งงละ เข็มยาวเรียกนาที เข็มสั้นเรียกหนึ่ง เอ้ย เรียกชั่วโมง ถ้าเข็มที่มันเดินตลอดเวลาเขาเรียกเข็มวินาที
เข็มสั้น
ไหนคะ
อันนี้สี่ชั่วโมง นะคะ
อันนี้ บอกว่ายังไงคะ สี่นาฬิกา หนูก็เขียนสี่นาฬิกาสิ ถูกไหม
แล้วก็เติม
ต้องศูนย์สี่ มันเป็นเวลากลางวันเขาบอกอ่าน เวลาช่วงกลางวันจงเติมคำตอบ ถ้าเวลากลางวันตรงนี้ก็ต้องเป็น สิบสองนาฬิกาสิคะ
อันนี้ก็
ตรงนี้ต้องหนูหนูเขียนใหม่
สิบนาที เขียนใหม่
ค่ะ ก็ต้องเขียน สิบสองนาฬิกา เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องเป็น สิบสี่สิคะ ไม่ใช่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โอ้ แม่ก็บอกผิดเนาะ สิบหกนาฬิกากี่นาที
เอ๊ะ
เปิด เอาเปิด คนบอกว่าง่วง อ่ะ เขียนสิ
ผมกลับไปดูหน้านั้นก็ได้นี่
หนูก็ต้องหัดนับด้วยนะ
อันนี้สิบ นาที